พี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดใส่ถุงยาง จักสิเป็นจังใดเด้อ มาหาหน่อไม้พ่อเห็ด เก็บเห็ดพี่น้อง ดอกบานคือเก่าหั่นละกลับอยู่บ้านก็เด้ย บานก็เอาคือเก่ามันแข็งอยู่ เสียงหมาเห่าคนก็สิมาพี่น้อง คนสิมาญาติ ดึงเอาดึงเอาโลด เพราะว่าขาเพิ่นนั่น นี่แล้ว ให้มันเกิดไม่โลด ฟ้าว ฟ้าวย่านคนมากพี่น้อง พูดน่ะเก็บมาแต่ผุนพี่น้องยายเป็นสายมาเพีย เพียเพียเพียพี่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 เพียเพียเพียพี่น้อง ว้าย มาเก็บเห็ดน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดปวก เห็ดปวกกิ๊ก ดึงเอาโลด ได้เปียกะ เอาไปปล่อยบ้าน ไปปล่อยใส่ต้นยางหน้าก็ได้ ดอกเปียๆก็เอาวะ พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยอุ้ยตื่น ตื่นตื่นอีพ่ออีแม่อีปู่อีย่าสามตัวโลด สามตัวโลดไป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  ไปให้ลูกขอซะ ตื่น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  หืม มองสิเป็นตะออกอีกอยู่พี่น้องมือรุ่น จุ่มอยู่ ฟังเสียงดึงขามันก็ส่งแข็งอยู่ แถวนี้ ดอกงามก็งามอยู่พี่น้อง โอ้อีพ่ออีปู่อีย่ามาเฝ้า มาเฝ้ากิน พูดน่ะ พี่น้องเอ้ย มึงดูเปียบ่เนี่ย บ่ทันได้เปีย บ่ทันได้เปียก็เอาคือเก่า อีตาพ่องไปหาเลาะเบิ่งหม่องมันอยู่หม่องมันเคยออกสิมีบ่บุ หม่องนี้บ่เคยเอาเอ้ยตื่น ตื่นขี้ไก่กือพี่ <laughs> เพิ่นก็มาเฝ้ากินเฝ้าอยากหากินหายาคือเฮานี่ล่ะพี่น้องพุ่นน่ะ สามตัวสี่ตัวรวดพุ่นน่ะ พุ่นน่ะโคตรลองงองเพิ่นก็ย่านเฮาคือกัน เอากินซะดอกนั่น ได้กินป้าเก็บเห็ดพี่น้อง ดอกนุ่มๆก็มีอยู่ สงสัยบ้านพ่นก็มีอยู่ หักหน่อไม้ไปหน่อไม้มาเดี๋ยวเบิ่งละขาวอากลากอยู่ พี่น้อง พ่อพ่นหนึ่ง พ่นน่ะ อยู่ใต้ขี้หิน โอ้ย ดอกเปี้ยเก่าไปปล่อย พี่น้อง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 มึงดูพี่น้อง ว้ายพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง ปาดคือออกหลายแท้ ปาดพี่น้อง กระตากะบ่มี กระตากะบ่มีพี่น้อง มึงเฮ็ดนี่ล่ะพี่น้อง กระตากะบ่มีพี่น้องเอ้ย ใส่ถุงยางนี่แหละดอกได้เปีย เอาไปปลูกถุงยางก็น้อยๆนึงบัดนี้ ถุงยางก็น้อยๆนึง มันเปียก็เอาไปปลูกพี่น้อง เอ้ยขันมาแต่มื้อวานก็สิพอดีมันออกพร้อมสวนยาง เก็บเห็ดมือเดียวพี่น้องเอ้ย พ้องย่านขี้กือกือ